เย่อยู่ เจ้าพูดอะไรอยู่คนเดียวนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ข้ากำลังคิดว่าจะไปที่ไหนต่อน่ะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าอยากจะไปที่สถาบันหยินหยางงั้นให้ข้าไปส่งเจ้าที่นั่นดีไหม จริงเหรอ ได้แน่นอนครั้งนี้หากไม่ได้เจ้ามาช่วยข้าคงไม่ได้สมบัติมากมายขนาดนี้หรอก เจ้าช่างใจดีกับข้าเหลือเกิน ฮะ เจ้าทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ข้าจะไปเรียกลุงชาญกับเทียนนิ่วแล้ว ฮ่าฮ่าชีวิตนี้ช่างสวยงามเสียจริง ที่รักของข้า ตอนนี้ข้าได้กำจัดทายาทฉินหยาง พวกเขาคงต้องเจ็บใจอย่างแน่นอน ฮึสำนักเฉิงหยางทรงพลังมาก มีเชื้อสายนับร้อยแต่ละวง มีนาภีศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้คนบาดเจ็บ ทำให้พวกเขามีชีวิตชีวาเจ้ายังห่างไกลนักนะ แย่แล้ว มีนาภีศักดิ์สิทธิ์เยอะเลย งั้นเหรอ งั้นข้าก็ถูกฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้นะสิ นายท่านดูนั่นเหมือนมีไฟอยู่ตรงนั้นเลย ฮะ ไปดูกันเถอะ หมู่บ้านชิงชาง นั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน บ้านข้า ฮือพ่อจ๋าแม่จ๋าตื่นสิ จะต้องถูกปล้นจากพวกผู้ปฏิบัติแน่ๆ เจ้ากลุ่มบ้านี่กล้าลงทำมือทำร้ายชาวบ้านไร้ทางสู้ได้ยังไงกัน ถ้าข้าเจอพวกมันแล้วก็ข้าจะฉีกพวกมันเป็นชิ้นๆเลย ทางนี้ช่วยข้าด้วย ไปปกป้องผู้คนกันเถอะ พวกเจ้าอย่าเข้ามานะ ใครก็ได้มาช่วยข้าที ยิ่งเจ้ากรีดร้องข้ายิ่งตื่นเต้นมากจริงๆ ฮ่าฮ่าต่อให้เจ้าร้องจนคอแห้งก็ไม่มีใครมาช่วยเจ้าหรอก ฮ่าฮ่า <laughs> นั่นมันบ้าอะไรนะ โอ้ยแสงเข้าตาข้า เป็นถึงผู้ปฏิบัติ แต่กลับกลั่นแกล้งชาวบ้านไร้ทางสู้ เจ้านี่มันล้นหาที่ตายซะจริงๆ เจ้าบ้า เจ้ากล้าดียังไง มาสนใจสิ่งที่พวกเราสั่งสอน ข้าคิดว่าเขาคงไม่สนใจชีวิตของตัวเองแล้วล่ะ ลุกขึ้นแล้วปล่อยเด็กคนนั้นไปซะ ถ้าเจ้าต้องการจะสั่งสอนจริงๆ งั้นข้าก็ตัดสินใจได้แล้วล่ะ หาที่ตายจริงๆ ข้าจะฆ่าเจ้าเอง ไปลงนรกซะเถอะ หมัดสะเทือนภูผา อะไรกัน เย่อยู่ผู้คนปลอดภัยไหม แน่นอนกู้ภัยไปช่วยแล้ว แล้วพวกศัตรูล่ะ แน่นอนข้าจัดการพวกมันไปแล้วล่ะ เหลือแต่เศษเสื้อผ้าของพวกมันเท่านั้นแหละ